ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ ไม่ยอมให้แต่เขา
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก
คำคำเดียวที่ทำให้ทั้งชื่นใจ และทำให้เสียใจ นับแรงเท่าเท่ากัน แต่คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อย่างนั้นคือคำว่ารักคำเดียวที่พอกัน
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเลยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหมคนดีแค่คิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มี
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเลยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหมคนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มีแค่นี้ที่อยากขอ เธอที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ เลยยอมให้แต่เขา
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีแต่คิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อ่าสลับคอร์ดที่ใช้ในเพลงแพ้คำว่ารักนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ ผมทำเป็นคีย์ C ให้เพื่อนๆแล้วนะครับผม คอร์ดแรกครับ F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง เพื่อนๆสามารถ up level นะครับ จาก F major เซเว่น นะครับ เป็น F แบบทาบได้นะครับผม แต่ว่า F major เซเว่น ก็ไม่ได้ผิดนะครับ แล้วก็เพราะด้วยนะครับผม อ่าสลับในเลเวลสองนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง หนึ่ง ห้องและครึ่งห้องนะครับผม แต่ก็จะเป็น หนึ่ง ห้องเกือบทั้งเพลงเลยนะครับ ครึ่งห้องมีนิดเดียวนะครับผม อ่าก็ลองมาดูนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ อ่าคอร์ดที่เป็น หนึ่ง ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม อ่าส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ก็มาดูข้างล่างตามกันนะครับผม อ่าสลับคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะขีดเส้นใต้สีแดงไว้เป็นคู่นะครับ อ่าก็มาดูที่คู่แรกกันนะครับผม อ่าเพื่อนเห็นไหมครับ ก็จะเป็น D minor ไป G ใช่ไหมครับ ส่วนวิธีการเล่นก็จะเหมือนกับ หนึ่ง ห้องนะครับ แต่ว่าเราจะเอาลงลงไปไว้ที่คอร์ดแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงไปไว้ที่คอร์ดที่สองนะครับ อ่าก็ลองมาทำความเข้าใจแล้วก็มาฝึกตามกันนะครับ จับ D minor เลยครับ ตุงตุงตุง เล่นครับ ลง ลง เปลี่ยนเป็น G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่า เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่า อีกรอบนะครับ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็มาดูที่คู่ที่สองนะครับ อ่า คู่ที่สองก็จะเป็น E minor ไป A minor ใช่ไหมครับ อ่า จับ E minor เลยครับ ตุงตุ้งเล่นครับ ลง ลง เปลี่ยนเป็น A minor ครับ ตุงตุ้งตุ้งเล่นครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่า เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่า อีกรอบนะครับ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แค่นี้นะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นแล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่กล้าเล่นนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่สองนะครับผม เพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็แค่ทำความเข้าใจว่าหนึ่งห้องเล่นยังไง ครึ่งห้องเล่นยังไงนะครับ ลองลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ลองท่องตามผม แล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันง่ายขึ้นนะครับอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเล่นอย่างมีความสุขได้แน่นอนนะครับผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไปครับ One two three four ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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  ลองลองขึ้นขึ้นลองลอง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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลอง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม